อยู่ที่โรงแรม Royal River วันนี้พามาดูเมนูข้าวแช่ เมนูประจำฤดูร้อนที่ใครๆก็คิดถึง เมนูข้าวแช่ของ Royal River ได้รับป้ายเชลล์ชวนชิมจากหม่อมหลวงถนัดศรีในปี สองห้าสามหนึ่ง ทำให้มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของคนที่ชื่นชอบเมนูข้าวแช่กันอย่างดี ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก นี้ Royal River จัดบุฟเฟ่ข้าวแช่ชาววังสูตรต้นตำรับให้บริการในราคา หกร้อยยี่สิบ บาท โดยให้บริการมื้อกลางวัน สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ นอกจากเมนูข้าวแช่ครบเครื่องเครื่องเคียงต่างๆ ยังมีเมนูอาหารอร่อยอีกหลากหลายมากมาย แนะนำข้าวมันไก่ ตัวนี้อร่อยมากๆ ไก่เนื้อนุ่ม น้ำจิ้มดี ของหวานเครื่องดื่มให้บริการครบครัน ใครชอบกินข้าวแช่สูตรชาววังที่อร่อยแนะนำที่ Royal River รับรองไม่ผิดหวัง อาหารอื่นๆก็คุ้มค่า การันตีความอร่อยเพราะให้บริการมาหลายปี จนเป็นที่รู้กันว่าเมื่อฤดูร้อนมาเยือนเมื่อไหร่ เมนูข้าวแช่แสนอร่อยสูตรชาววังต้องมารับประทานกันที่นี่